ช่อง3เอาจริงร่อนจดหมาย3ภาษาเตรียมดำเนินคดีคนให้ร้าย โป๊ป ธนวรรธน์ งานนี้ช่อง3เอาจริง เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง3ได้ประกาศแจ้งเพื่อทราบ ทั้ง3ภาษา ไทย จีน และอังกฤษ กรณีโป๊ป ธนวรรธน์ พระเอกหนุ่มชื่อดัง ซึ่งเป็นนักแสดงในสังกัด ถูกกลุ่มคนโพสต์ข้อความพาดพิงในเชิงลบจนเสื่อมเสียชื่อเสียง โดยมีข้อความระบุว่า กรณีนักแสดงในสังกัดสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง3 คุณโป๊ป ธนวรรธน์ ถูกบุคคลบางกลุ่มโพสต์ข้อความพาดพิงในเชิงลบ มีการแสดงความคิดเห็นในเชิงหมิ่นประมาท และไม่ใช่ข้อเท็จจริง ซึ่งส่งผลให้ได้รับความเดือดร้อนและเสื่อมเสียชื่อเสียงเป็นอย่างมาก ดังนั้นจึงขอให้ท่านที่มีการกระทำดังกล่าวหยุดการกระทำและลบข้อความที่ได้เคยโพสต์ไว้โดยทันที มิเช่นนั้นฝ่ายกฎหมายของสถานีมีความจำเป็นต้องรวบรวมและพยานหลักฐานเกี่ยวกับการกระทำผิด เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายกับท่านให้ถึงที่สุด เพื่อปกป้องสิทธิและชื่อเสียงของนักแสดงจึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบ และโปรดหยุดการกระทำ ฝ่ายกฎหมายสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง3